สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นรถวีโก้นะครับ สวยสูงสูงยกสูงเลยนะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ พรีรันเนอร์นะ ก็เครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าด้วย มีจอ Android 9 นิ้วนะครับ แม็กไลเนอร์ เลขไมล์ 145,000 โลนะครับ รถสวยช่วงล่างดีนะครับ พร้อมใช้งาน ดูรถได้ที่เมืองทองธานีนะครับ ดอนเมืองแจ้งวัฒนากรุงเทพนะครับ ก็ลดราคาอยู่ที่ 270,000 นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็โทรไปได้เลยนะครับ 095 009 2200 นะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ ใครสนใจขายรถมือสองนะครับ หรือหารถมือสองนะครับ ก็เข้าไปดูในกลุ่ม Facebook ได้ที่ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับ ก็ใครสนใจครับ อย่าลืมแอดเข้ามานะครับ สวัสดีครับ